สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราผู้จะนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค ส่วนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือ มีดหมอ เทพศาสตรา เจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งถ้าเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศพระสาทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆและถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุ 100 ปีแล้วนะครับเพื่อนๆ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนๆได้ศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ 097-019-5618 นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ในกรณีที่ติดต่อผมแล้วไม่ได้รับความสะดวกนะครับ ก็มีหลายๆช่องทางนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือนะครับ Facebook Fanpage นะครับเพื่อนๆ ซึ่ง Facebook Fanpage ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้ยอดติดตามก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่เช่าหาไม่ว่าอะไรเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ ศึกษาดูก่อนนะครับ ข้อมูลที่เราลงไว้เนี่ยก็แน่นๆเลยนะครับเพื่อนนะครับเผื่อมีรายการไหนนะครับที่ตรงใจเพื่อนๆนะครับ ดูแล้วชอบนะครับ ดูแล้วถูกใจนะครับ ก็ทักแอดมินนะครับ พร้อมทำการซื้อขายได้ปกตินะครับ คุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอนนะครับรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นมิจฉาชีพนะครับ หลายท่านก็ไว้ใจเพจของเรานะครับ ก็นะครับเข้าไปเป็นลูกค้ากันเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเพจนะครับ ซึ่งนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะกดติดตามได้ทั้ง2เพจเลยนะครับ หรือเคยเช่าหากับแอดมินท่านใดนะครับ คุยถูกคอถูกใจเนี่ยนะครับ ก็นะครับทักไปได้เลยนะครับ ลิงก์นี่แปะไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งเบอร์โทรด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ มีหลายช่องทางนะครับ ลองกดดูใต้ลิงก์ใต้คลิปนะครับ มีลิงก์แปะไว้นะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็นะครับราคาเปิดอยู่ที่เรา ราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเองนะครับ คุณพอใจราคาไหนไหวราคาไหนก็ลองทักดูนะครับเพื่อนนะครับ ต่อรองกันได้นะครับ มีของแจกของแถมมากมายนะครับ ก็เพื่อนๆก็นะครับ ลองดูนะครับเพราะว่าบางรายการเนี่ยแปะราคากลางไว้นะครับอาจจะได้มาไม่แพงนะครับก็จะลดให้ได้เยอะเลยนะครับสำหรับบางรายการเนี่ยได้มาแบบเบียดๆนะครับตึงๆนี่ก็นะครับ พอได้นิดๆหน่อยๆก็เอานะครับไม่เป็นไรนะครับลองถามทักถามก็ได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ หรือรายการไหนที่นะครับไม่มี นะครับ ไม่มีอยู่ในคลิปนี้เพื่อนๆก็ลอง สอบถามกันได้นะครับเพราะว่าพื้นที่แค่นี้นะครับผมไม่สามารถที่จะมาวางได้นะครับเพื่อนนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมาศึกษานะครับเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ ซึ่งก็ใช้เวลา ค่อนข้างที่จะเร็วนิดนึงนะครับวางของไม่ทันนะครับเพราะว่า ผมต้องรีบออกไปทำงานนะครับเพื่อนนะครับ ก็นะครับที่สั่งไว้แล้วก็รอคอยกันนั่นก็คือ นะครับพระสมเด็จหล่อนะครับรุ่นแรกนะครับ รุ่นชนะมานั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ ก็ นะครับจะเป็นสมเด็จหล่อนะครับ ผิวของผิวพรรณวรรณะก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่าแช่น้ำมนต์ไว้นั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ ก็จะมีหมายเลขนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับจำนวนการสร้างประมาณ 2,000 กว่าองค์นะครับเพื่อนนะครับออกปี 61 นะครับปลุกเสกหลายวาระหลายพิธีมากนะครับอยู่ใน แช่น้ำมนต์อยู่ในกุฏิหลวงพ่อท่านเสกให้ยาวนานมากนะครับ มีหมายเลขต่อตรงนี้แล้วก็โค้ดนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งวันนี้ได้ นะครับก็ได้ยอดมาแล้วก็แบ่งไปตาม คิวนะครับเพื่อนนะครับ ก็ตอนนี้ปิดไปตอนนี้ก็เหลืออยู่2องค์เท่านั้นนะครับเพื่อนนะครับ มีกล่องเดิมแบบนี้นะครับก็ลอง นะครับเข้าไปดูในไทม์ไลน์หรือใน เพจได้เลยนะครับเพื่อนครับราคานะครับเพื่อนครับแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับใครที่นะครับอยากจะได้อะไรที่แบบหายากๆนะครับพิธีดีๆปลุกเสกนานๆนะครับรุ่นนี้แช่น้ำมนต์ด้วยนะครับเพื่อนนะครับก็ลองทักไปได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับผ้ายันที่หายากๆเลยนะครับเพื่อนปลาหมึกแดงแบบนี้นะครับ ออกปี 58 นะครับเพื่อนนะครับได้มาจาก กรรมการวัดนั่นเองนะครับซึ่งนะครับไม่พบเห็นแล้วนะครับในตู้วัดนะครับเพราะว่าตั้งแต่ปี 58 นะครับดังนั้นนี่จึงเอามาแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับ เมตตาค้าขายนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนั่นเองนะครับใครที่สนใจนะครับที่จะมีผ้ายันติดบ้านติด ร้านไว้ก็นี่เลยนะครับรีบทักมานะครับเหลือไม่เยอะแล้วนะครับเพื่อนผมได้ยอดมา10ผืนนะตอนนี้เหลือไม่ถึง5ผืนแล้วนะครับ ก็รีบทักมาเลยนะครับเพื่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับอีกหนึ่งเล่มนะครับนั่นก็คือ นะครับ มีดปากกาขนาด 2.5 นิ้วนะครับรุ่นเสา 5 ปี 63 นะครับ ซึ่งมีดรุ่นนี้นี่นะครับหลวงนาสราวุธเป็นผู้สั่งทำนะครับซึ่งมีดเสา5ปี63เนี่ยก็จะมีแยกงานกันนะครับก็จะมีที่หลวงพ่อสั่งทำนะครับก็จะเป็นพระขันนะครับพระขันแล้วก็5นิ้วด้ามตัดไม้ หอระฆังเก่านะครับแล้วก็พระขันนะครับที่หลวงพ่อท่านสั่งทำ ก็ถือว่า นะครับเขาเรียกว่าดำเนินงานนั่นเองนะครับจริงๆแล้วก็เป็นชุดเดียวกันทั้งหมดนั่นแหละครับก็คืออย่างเล่มนี้นี่นะครับ ถ้าใครที่มีพญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกปี61นะครับก็จะจำได้เลยนะครับว่า นะครับ ช่างคนเดียวกันนะครับที่แกะ นะครับผมว่าในบรรดาที่เห็นมานะครับ ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนี่รุ่นพญาเหล็กอาถรรพ์ สวยสุดนะครับเข้มขลังที่สุด รุ่นนี้ก็เช่นกันนะครับ เอกลักษณ์เดียวกันนะครับช่างฝีมือเดียวกันนะครับจำนวนการสร้างก็น้อยด้วยนะครับเพียง59เล่มเท่านั้นนะครับอันนี้หลวงนาสราวุธเป็นผู้ดำเนินงานนะครับ ก็ต่อโค้ด พัด99นะครับเป็นโค้ดวัดปี63แล้วก็ตอกเลข5นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ นะครับของเสา5ปี63นั่นเองนะครับซึ่งนะครับ เล่มคลิปที่แล้วนี่ก็ ปิดไปแล้วนะครับเล่มนี้เล่ม มาเข้ามาอีกเล่มนะเพิ่มเข้ามานะครับซึ่งผมบอกเลยว่าก็ผ่านมือผมไปเล่มที่2เท่านั้นนะครับ หมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับมีรอยจานหลวงพ่อแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับใครที่สนใจก็รีบทักมานะครับเพราะว่า นะครับ มันมีน้อยนะครับแล้วก็เสา5ปี63 23มีนาปี63นะครับปลุกเสกเข้มขลังนะครับเพื่อนๆนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นหน้าเกี้ยวนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเสมาเต็มใบทรงเครื่องนะครับลายมีดกับ 2.5 นิ้วแบบนี้นี่พบเจอน้อยนะครับก็จะไปเจออีกทีก็คือรุ่นกันภัยปี62นั่นเองนะครับ ดังนั้นนี่สัดส่วนของการค้นพบค้นหาหรือจะพบเจอเนี่ย นะครับยากมากนะครับลายแบบนี้นี่นะครับ มีดวัดแท้ๆนะครับมีนะครับมวลสารอุดกันแน่นๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับ มีวาระพิเศษอันนี้จะไม่รันหมายเลขนะครับเพื่อนนะครับแต่แท้ดูง่ายครับดูจากโค้ดแล้วก็นะครับหมายเลขที่ตอก คือมันดูง่ายนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนนะครับ ของแท้ๆเนี่ยดูไงก็ซึ้งตานะครับแล้วก็มีดวาระพิเศษนะครับพระป่ายกเจ้าฟ้าสารา100 ปีนะครับขนาด9นิ้วนะครับแถมเหรียญหล่อนวะนี่ก็มี ยังเหลืออยู่1เล่มนะครับเพื่อนนะครับลายหน้าเกี้ยวนะครับ นะครับก็จะมีหมายเลขแล้วก็โค้ดตอกอยู่ตรงนี้นะครับใครที่ชอบ มีดใหญ่ๆนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับเพื่อนนะครับสวยงามมากนะครับเล่มนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับรุ่นอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อครบ99 ปีนะครับซึ่งนะครับเล่มนี้ก็มีลูกค้า <coughs> นะครับประจำนะครับสั่งให้หาไว้ก็ถือว่าติดจองไว้ก่อนนะครับเพื่อนนะครับถ้ายังไงถ้าหลุดจองยังไงนี่ใครก็ทักมาต่อคิวได้นะครับถ้าหลุดจองเนี่ยผมทักหา นะครับดังนั้นนี่เล่มนี้ก็คือติดจองไว้แล้วนะครับเพื่อนนะครับ ด้านและฝักทำจากไม้ประดู่ศาลาหลังเก่านะครับซึ่งเล่มนี้ถือว่า สวยงาม perfect นะครับ เรียกว่าระดับนางฟ้านั่นเองนะครับลายไม้นี่ครับ นะครับสวยงามมากนะครับ สภาพสมบูรณ์ 100% เลยนะครับเพื่อน นะครับมีหมายเลขต่ออยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนนะครับแล้วก็จะมีโค้ดพอศาลานะครับแล้วก็โค้ดพาย99นะครับมีดวาระใดๆก็ตามนะครับที่ต่อโค้ดวัดนะครับแล้วยิ่งมีหมายเลขเนี่ยนะครับมันจะรู้ว่านะครับจำนวนการสร้างเท่าไหร่ แล้วก็ ออกวันไหนอะไรยังไงพวกนี้นะครับ จะสามารถรู้เลยนะครับ มีดอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อครบ99 ปีเนี่ย นะครับปลุกเสกเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2563 นะครับ ซึ่งก็เป็นปีที่หลวงพ่อท่านฉลองอายุวัฒนมงคลนะครับครบวันเกิดหลวงพ่อพอดีตอน 99 ปีนะครับ ซึ่งจำนวนการสร้างแบบนี้นี่ 5 นิ้วนี่ 999 เล่มเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้หายไปในสนามนานแล้วครับไม่มีการเปลี่ยนมือนานแล้วนะครับราคาขยับขึ้นเยอะมากนะครับเพื่อนๆนะครับใครที่สนใจอยากได้ก็ทักมาต่อคิวหรือสั่งให้จัดหาได้นะครับเพื่อนๆนะครับยินดีนะครับแต่ไม่รับปากนะครับ รับปากว่าจะหาให้แต่ไม่รับปากว่าจะได้ไหมเพราะมันหายากแล้วจริงๆนะครับแล้วก็ท่านใดที่เคยสั่งไว้หลายๆรายการแล้วพอปิดเล่มนี้ไปอีกสักพักเล่มหนึ่งมาเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้กักไว้นะครับ ถ้าผมได้มีดมาเนี่ยคือตอนนี้ผมแทบจะไม่มี มีดมาอัดคลิปแล้วนะครับก็คือทันทีที่ผมได้มาเนี่ยผมจะรู้สึก แบบกระชุ่มกระชวยนะครับอยากอัดคลิปมากเลยดังนั้นนี่เวลาที่ผมอัดคลิปนี่ก็คือมีเท่าที่มีเท่านั้นนะครับไม่มีกักไว้นะครับว่าเดี๋ยวขายเล่มนี้ก่อนเดี๋ยวเล่มนี้เขาเอาไปแล้วก็ เอาเล่มนี้มาถ่ายลงไม่มีนะครับผมแทบไม่มีมีดอัดแล้วนะครับตอนนี้นะครับบางทีสั่งไว้เนี่ยมาไม่ทันนะครับทุกครั้งที่มาเนี่ยผมจะรู้สึก กระชุ่มกระชวยนะครับอยากจะอัดคลิปมากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ อย่างมีดเลื่อนสมศักดิ์ก็นะครับมีเข้ามานะครับนี่ครับเพื่อนๆ5 นิ้วหายากแล้วนะครับ ก็มีเข้ามานะครับสวยงามแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับใครที่สนใจนะครับมีดรุ่นนี้แหละครับที่จะเป็นมีดวาระพิเศษที่ เป็นมีดวาระที่ออกใหม่ที่จะแพงที่สุดนะครับนั่นคือเลื่อนสมศักดิ์ปี64นี่แหละครับถือว่าเป็นมีดเลื่อนรุ่นแรกแล้วก็รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับตั้งแต่มีการสร้างมีดมานะครับลายเสมาครึ่งใบนะครับ ยันทั้งหมดก็จะเป็นยันของหลวงปู่เทศวัดสอทะเลแล้วก็หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นะครับเป็นถือว่าเป็นยันครูนั่นเองแล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับไม่ซ้ำกับใครเลยนะครับสำหรับมีดเลื่อนปี64เนี่ย ก็จะเป็นนะครับพระเจ้า5พระองค์ยันตรีนะครับ สวยงามมากนะครับเพื่อนนะครับ ต่อโค้ดวัดแล้วก็มีหมายเลขนะครับจำนวนการสร้าง 1,500 เล่มณตอนนี้นี่แทบจะหาของไม่ได้เลยนะครับเพื่อนนะครับ หรือจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ใกล้จะหมดแล้วนะครับนั่นก็คือนะครับรุ่นปราบชาตรีนะครับปราบชาตรีนั่นเองนะครับ กรรมการเสาเอกนะครับไม้พยุงสวยๆแบบนี้นะครับ เล่มนี้นะครับใครที่สนใจนะครับ เล่มนี้นะครับหมายเลขเดียวครับหมายเลข6นะครับ ก็จะตอกนะครับพอพานจุด ก็คือไม้พยุงสอจุดก็คือเสาเอกนะครับแล้วก็หมายเลขนะครับซึ่งหมายเลข6นะครับจำนวนการสร้าง200เล่มนะครับ ด้ามก็จะอุดเงินแบบนี้นะครับเพื่อนนะครับลายไม้สวยงามมากนะครับไม้พยุงถือว่าเป็นไม้ ที่แพงอันดับหนึ่งนะครับเพื่อนนะครับดังนั้นนี่ การที่จะเอามาทำอะไรนี่มันยากมากนะครับซึ่งไม้พวกนี้ก็จะเป็นไม้ที่นะครับเขายึดมาได้นะครับแล้วก็จะมาถวายหลวงพ่อนั่นเองนะครับส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะมี ซองเดิมแบบนี้นะครับเพื่อนนะครับซองหนังสีน้ำตาลนะครับสำหรับ กรรมการนะครับเพื่อนนะครับ ส่วนนะครับพระขัน เสา5ปี63นะครับ ที่ผมแจ้งยอดเมื่อคลิปที่แล้วว่าเหลือ2ชุดสุดท้ายนี่หมดไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับก็คือ ไปทักอีกเจ้าได้มาอีก2เล่มนะครับเพื่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเป็นพระขันที่นะครับมีแท่นวางสวยงามแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวด้ามและฝักเนี่ยทำจาก ไม้ชิงชัน นะครับเพื่อนนะครับ ส่วนแท่นนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่จะมีการลงแลกเกอร์เงางามสวยงามมากนะครับเพื่อนนะครับใบก็จะเป็นใบเหล็กน้ำพีแบบนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับ ใบก็จะเป็นออกปีกแมลงทับแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ยังเหลือ2ชุดสุดท้ายนะครับเพื่อนๆหายากมากนะครับมีดชุดนี้นี่หลวงพ่อท่านดำริให้สร้างเองนะครับมี2ขนาดนะครับก็คือ5นิ้วกับ 2.5 นิ้วนะครับ 2.5 นิ้วนี่ ก็สร้างเท่ากันนะครับอย่างละ100เล่มนะครับแต่ก็ไม่เคยเจอเลยนะครับ เพิ่งผ่านมือผม2เล่มนะครับที่เคยอัดคลิปไปครับลองไปไล่ดูได้นะครับ นี่นะครับใบก็จะออกเป็นปีกแมลงทับแบบนี้นะครับเพื่อนนะครับ รุ่นนี้นะครับจะไม่มีโค้ดและก็ไม่มีหมายเลขนะครับแต่ดูง่ายนะครับ แต่ถ้าผมไปเช่าที่อื่นเอามาแบ่งปันเนี่ยผมไม่เอาแน่นอนนะครับแต่พอดีน้องคนนี้นี่เขาเป็นสายเครื่องรางนะครับแล้วก็เขาก็จะนะครับเช่า จองไว้นะครับเก็บไว้เยอะนะครับบ้านแต่แถววัดนั่นแหละนะครับ ดังนั้นจึงได้มาในราคาที่มัน บวกบางๆนะครับตอนนี้เขาเปิดกันแพงมากนะครับเพื่อนนะครับ เขาแทบจะพลิกแผ่นดินหากันแล้วครับดังนั้น มีอยู่2เล่ม2ชุดแบบนี้เลยนะครับมีแท่นวางนะครับ เพื่อนๆเจอแล้วก็อย่าให้พลาดนะครับ หมดแล้วก็คือหมดเลยไม่รับปากว่าจะหาได้อีกไหมนะครับแล้วก็ไปเจอที่อื่นผมก็ไม่กล้าเช่าเหมือนกันนะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็ลูกค้าหลายท่านก็ไว้ใจก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับที่ไว้ใจกันเสมอมานะครับ ผมก็ได้บารมีของหลวงพ่อท่านมาเยอะนะครับทุกครั้งที่มีการอัดคลิปเนี่ยผมจะรู้สึก กระชุ่มกระชวยนะครับขนลุกขนชันนะครับแล้วก็ปลื้มปิตินะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นนี่มีวันนี้ได้เพราะบารมีของหลวงพ่อนะครับไม่ได้เพราะความเก่งกาจอะไรเลยนะครับ บารมีของหลวงพ่อให้ผมได้พบเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะครับแบ่งของแบ่งอะไรให้นะครับตั้งแต่โควิดมาเนี่ยผมนั่งเขี่ยโทรศัพท์อยู่บ้านอย่างเดียวนะครับไม่เคยออกไปเดินสนามพระเลยนะครับเพราะว่ากลัวโควิดนะครับ แต่ดังนั้นทำไมถึงผมจึงรู้จักคนเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ไม่รวมลูกค้านะครับลูกค้านี่เป็นพันนะครับเอาแค่กัลยาณมิตรที่แบ่งของนี่ก็เยอะมากนะครับ บางท่านเนี่ยนะครับแบ่งของมาแบบในราคา ที่แบบกันเองแล้วก็หายากทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ขนลุกนะครับว่าถ้าไม่ใช่บารมีของหลวงพ่อนะครับจะเกิดจากอะไรนะครับไม่มีแน่นอนนะครับเพื่อนนะครับดังนั้นใครที่เช่าหาวัตถุมงคลจากร้านนี่ไม่ต้องกลัวนะครับผมไม่เอาของเล่นมาแบ่งเพื่อนๆแน่นอนนะครับอะไรที่ไม่ดีไม่ใช่ไม่ถูกต้องเนี่ยไม่เอาเข้ามานะครับมีดทุกรายการวัตถุมงคลทุกรายการปลุกเสกนะครับมีประวัติการสร้างชัดเจนแน่นอนนะครับ มีคนวิ่งหาให้ที่แบบไว้ใจเชื่อถือได้นะครับบางคนเนี่ยนะครับ เป็นถึงรองศาสตราจารย์นะครับที่วิ่งหาของให้ผมเนี่ยนะครับไม่ธรรมดานะครับผมรู้จักคนระดับนั้นเลยนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยบุกเก่งมากนะครับและบุกแต่ละบ้านเนี่ยมีแต่บ้านมีตังค์ทั้งนั้นนะครับดังนั้นมีดที่ ของดีๆปีลึกๆที่หายากราคาแพงเนี่ยก็ท่านนี้แหละครับบุกให้นะครับ เป็นถึงครูบาอาจารย์นะครับเขาไม่ธรรมดาครับคนนี้นะครับดังนั้นนี่ไม่ต้องกลัวนะครับเช่าหาจากร้านไปเนี่ยรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเรานะครับใครที่กดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับทำงานทำการก็เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับหน้าที่การงานก็ขอให้นะครับเปลี่ยนชีวิตนะครับในทางที่ดีขึ้นทุกๆท่านทุกๆคนด้วยนะครับผมนะครับคลิปนี้ก็ขอบารมีของเจ้าคุณพระปุญญากาโมวัดให้ด้วยนะครับจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดโรคภัยใดๆก็ขอให้มาลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่าง ทั้งทางโลกทั้งทางธรรมแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม